สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ได้เวลาดูดวงประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายนค่ะ ก่อนดูดวงฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ช่องของเรามีเนื้อหาสาระอื่นๆ นอกจากดูดวงด้วยนะคะ แอดมินจะทำการเปิดไพ่ยิปซีนะคะ ดูดวงตามวันเกิดของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ตั้งแต่อาทิตย์ถึงวันจันทร์ ไพ่ห้าใบนี้จะมีความหมายก็คือใบที่หนึ่งทำนายเรื่องทั่วไปค่ะ ใบที่สองเป็นเรื่องของการเงิน ใบที่สามการงาน ใบที่สี่สุขภาพ และใบที่ห้าเรื่องความรักค่ะ เราจะเริ่มดูจากวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องทั่วไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็คิดหน้าคิดหลังก่อนใช้เงินมากขึ้นนะคะ มีการเก็บออมเงินมากขึ้นค่ะ เห็นคุณค่าของทรัพย์สินเงินทองมากในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของการเงิน คุณจะเครียดเรื่องรายจ่ายที่มีมากกว่ารายรับ หรือบางทีรายรับยังไม่เข้า แต่ก็มีรายจ่ายมารอตรงหน้าแล้ว ทำให้คุณรู้สึกกังวลค่ะ ส่วนเรื่องของการงานงานดีนะคะ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จ มีงานพิเศษเงินดีเข้ามาให้ทำค่ะ งานไม่เหนื่อยมาก แต่ว่าได้รายได้คุ้มค่ะ ไปดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ร่างกายตอนนี้แข็งแรงดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องความเจ็บป่วยแบบกระทันหัน หรือว่าอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดไว้ด้วย ใช้สติทำงานนะคะ มุ่งมั่นแต่อย่าทุ่มเทจนลืมพักผ่อนค่ะ ส่วนดวงความรักคนที่มีคู่แล้วความรักหวานชื่น ส่วนคนโสดคุณยังไม่ถูกใจใครในช่วงนี้ และคุณชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองจึงไม่ต้องง้อไม่แคร์ใครเลยค่ะ ครบหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์เราไปดูดวงวันจันทร์กันต่อค่ะ วันจันทร์ในเรื่องทั่วไปเนี่ยช่วงนี้ชีวิตมีความสุขสบายดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายจ่ายรายได้ของคุณคลุมเครือค่ะ ได้มาก็มีเรื่องให้จ่ายออกไป มีใช้จ่ายพอปานกลางไม่เดือดร้อนค่ะ เรื่องการงานเองจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงในการงาน อาจได้งานใหม่หรือได้เลื่อนขั้น เจ้าของกิจการอาจได้ขยับขยายกิจการ หรือมีการเดินทางไกลเกี่ยวกับงาน ส่วนสุขภาพช่วงนี้สุขภาพดีทั้งกายใจเลยค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะได้พบรักที่รอคอย หรือหากยังไม่พบในตอนนี้คุณก็อยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข คนที่มีคู่ความรักเรียบง่าย อบอุ่นและมั่นคง ที่เคยงอนๆกันก็จะกลับมาคืนดีรักกันเหมือนเดิมค่ะ ครบถ้วนหมดแล้ววันจันทร์ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเรื่องทั่วไปนั้นเป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหันหรือว่าอุบัติเหตุ หรืออีกในหนึ่ง คุณอาจได้ไปเกี่ยวข้องหรือร่วมงานขาวดำก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินไม่ขัดสน หาเงินเก่งนะคะ มีเป้าหมายในการหาเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะคิดนำเงินที่มีอยู่ไปลงทุนทำธุรกิจให้เงินงอกเงยขึ้นก็ได้ สำหรับการงานจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจ ต้องอดทนในการบริหารงานบริหารคนค่ะ งานที่มีตำแหน่งสูงขึ้นจะทำให้คุณมีศัตรูเพิ่มขึ้นด้วย ยังไงก็ตั้งสติในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพเองเนี่ยแข็งแรงนะคะ พร้อมลุยงานได้เต็มที่ ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนเรื่องของความรักให้ระวังปัญหาทะเลาะกันหนักนะคะ บางทีก็ทะเลาะกันโดยไม่มีเหตุผล ช่วงนี้ใจเย็นๆค่ะ เพราะอาจจะทำอะไรไปโดยพลั้งเผลอ อารมณ์ชั่ววูบ เช่นไปท้าเลิกท้าหย่าแบบนี้นะคะ เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ให้ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยคุยกันค่ะ เราไปดูวันพุธกันต่อเลยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์พูนสุขค่ะ มีความรักที่สมบูรณ์ จัดได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งในเรื่องของความรัก คนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ สำหรับการเงิน เงินงอกเงยดีจากการทุ่มเททำงานอย่างหนักของคุณเอง รายจ่ายที่รออยู่ก็มากพอๆกับรายรับเลยค่ะ ไปดูการงานค่ะ คุณมีงานที่ต้องออกสังคมนะคะ อาทิตย์นี้จะพบปะผู้คนเยอะแยะ ประสบความสำเร็จทางด้านการงานเป็นอย่างดี และยังต้องมีการก้าวต่อไปเป็นโอกาสที่ได้เลื่อนตำแหน่ง หากทำธุรกิจอยู่ หุ้นส่วนที่ร่วมดำเนินงานก็จะปรองดองรักใคร่กันดีค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพที่เกี่ยวกับตานะคะ สายตาและการมองเห็น แล้วก็ระวังพวกอุบัติเหตุทางน้ำ ถ้าหากไม่มีการเดินทางทางน้ำเนี่ย เป็นไปได้ว่ารอบตัวคุณอาจจะมีคนใกล้ชิดกำลังป่วยอยู่ค่ะ ดวงความรักค่ะ วันพุธคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ ถ้าโสดอยู่มีโอกาสเจอคนเยอะแล้วก็อาจพบรักแบบไม่คาดฝัน มีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีมุมมองความรักใหม่ๆไม่เหมือนใครค่ะ ครบหมดแล้ววันพุธนะคะ ไปดูวันพฤหัสต่อค่ะ ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ เรื่องทั่วไปนั้นได้ไพ่แห่งความสำเร็จที่มาจากความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ความขยันภาคเพียรของคุณแล้วก็สติปัญญา มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็กิจการเล็กๆที่คุณได้เลือกเองค่ะ ส่วนเรื่องการเงินสมดุลดีนะคะ ได้มาใช้ไปแบบไม่ลำบากเดือดร้อน เกี่ยวกับการงานเนี่ยมีโครงการในหัวเยอะ แต่ส่วนใหญ่เป็นจินตนาการที่ทำจริงไม่ได้นะคะ ทำจริงได้เพียงบางส่วน คิดเอาไว้เยอะค่ะ แต่ว่าทำได้บ้าง ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ และช่วงนี้เนี่ยคุณยังมีงานใหม่ๆเข้ามาให้เลือกทำด้วย ถ้างานที่ทำเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าใช้จินตนาการเนี่ยจะไปได้ดีมากเลยค่ะ สำหรับสุขภาพก็ระวังพวกปัญหาการปวดหลังปวดเอวนะคะ ปัญหาข้อเข่าหรือเกี่ยวกับกระดูกค่ะ ดวงความรักนั้นถ้ายังโสด คุณจะเจอคนเจ้าชู้มาจีบ หรือกำลังคุยกับคนหลายคนนะคะ เป็นการคบแบบเผื่อเลือกนะคะ หากมีคู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ มีคนมาหลงไหลติดพันคุณได้นะคะ ให้ระวังรักซ้อนด้วย มาถึงวันศุกร์แล้วนะคะ เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันศุกร์ ช่วงนี้ชีวิตมีความสุขค่ะ อุดมสมบูรณ์ดี สำหรับการเงินไม่ขัดสน มีพอใช้จ่ายไปวัดไปวา ไปทำบุญได้ไม่เดือดร้อน คุณมีการวางแผนด้านการเงินดีค่ะ ส่วนการงานมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ต้องอดทนในการบริหารจัดการคน งานที่มีตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ คนที่ได้ปรับตำแหน่งเนี่ย จะทำให้คนมาหมั่นไส้หรืออิจฉาคุณได้นะคะ ยังไงก็ตั้งสติในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ สำหรับปัญหาสุขภาพไม่มีเลยค่ะ แข็งแรงพร้อมลุยงานได้เต็มที่ ส่วนเรื่องความรักนี้ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณหวาดระแวง สงสัยในตัวคนรัก ซึ่งเป็นการคิดมากเกินไปค่ะ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ได้เป็นตามนั้นก็ได้ ต้องเว้นระยะห่างนะคะ เขาอาจจะแค่ต้องการเวลาส่วนตัวบ้าง สำหรับปัญหาจุกจิกยุ้มหยิมก็พยายามมองข้ามไปแล้วจะดีเองค่ะ มาถึงวันเสาร์นะคะ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องทั่วไปได้ไพ่แห่งความก้าวหน้า ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ช่วงนี้ชีวิตจะมีความสุขความสบายมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ช่วงนี้เก็บเงินเก่งนะคะ ไม่สุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่ รู้จักประหยัดอดออม ใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น สำหรับการงาน งานการราบรื่นค่ะ เริ่มเห็นหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จบ้าง ทั้งในหน้าที่การงานและธุรกิจที่ทำ ให้รักษาความเพียรพยายามต่อไปนะคะ เพราะว่าผลสุดท้ายแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็สมปรารถนาตามที่ต้องการทุกอย่างค่ะ มาดูสุขภาพกันบ้างนะคะ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทมือและก็แขนค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก คุณกำลังมีโชคในเรื่องของความรักนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเอง มีตัวเลือกเยอะเลยค่ะ ใครเห็นใครก็รัก เลือกให้ดีๆนะคะ จบคำทำนายครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ถ้าหากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ